ภาพตัดต่อในเวลา 21.56 นะครับ ผลภาพออกมายังไม่เป็นทางการนะ ปรากฏว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพตัดต่อนะครับไม่ใช่เป็นภาพที่มีการเกิดขึ้นจริงนะ ภาพของกติกกับภาพของแตงโมในเวลา 21.56 นะครับ ผลยังไม่เป็นทางการนะครับ มีรายงานว่า เป็นภาพตัดต่อนะครับไม่ใช่เป็นภาพที่มีการถ่ายจริง ดังนั้นภาพนี้นะครับ เป็นภาพที่มีการตัดต่อนะ ไม่ใช่เป็นภาพที่มีการถ่ายโดยแซน หรือถ่ายโดยกติก หรือถ่ายโดยน้องแตงโม แต่อย่างใดนะอันนี้แจ้งทุกท่านทราบนะครับว่า ผลภาพ ที่มีการถ่ายในเวลา 21.56 ยังไม่เป็นทางการนะ ยังไม่เป็นทางการคือ เป็นภาพตัดต่อนะครับ ไม่ใช่เป็นภาพที่ถ่ายโดยแซนหรือถ่ายโดยกติก นะหรือถ่ายโดยน้องแตงโมแต่อย่างใดนะครับเป็นภาพตัดต่อนะครับนะ ส่วน ภาพของคลิปวิดีโอของอลิสนะคลิปวิดีโอของอลิสที่ ทุกคน รอคอย เนื่องจากว่าอลิสนะครับ มีการใช้ IG ในการถ่ายคลิปวิดีโอ นะครับ เนื่องจากอลิสมีการใช้ IG ในการถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็มาลง YouTube นะครับ ดังนั้นในขณะนี้นะครับ ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ นะเพราะว่าการเอา IG ไปถ่ายคลิปวิดีโอแล้วมาลง YouTube เนี่ย ขั้นตอนการตรวจสอบมันจะยากนะยากดังนั้น ผลยังไม่ออกมานะ ที่อลิสไปยืนยันต่อใครว่าเป็นของจริงมีการถ่ายจริงวันนี้ผมยืนยันนะครับว่า จากการที่ นะ มีการประชุมร่วมกัน คลิปวิดีโอของอลิสยังไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่า ถ่ายจริงหรือไม่อย่างไรนะ อันนี้ก็จะบอกให้ทุกคนทราบนะครับว่าอลิสก็ยังไม่จบนะเพราะอลิสเนี่ยใช้ IG ถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอนะไอ้คอกม้าแล้วก็ไปลง YouTube ดังนั้นในขณะนี้ ทางฝ่ายเทคนิคของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย เขากำลังส่งให้ตรวจอยู่ว่าเป็นการใช้ IG ถ่ายจริงหรือไม่แล้วก็IG เครื่องของอลิสเนี่ยได้มีการมาลง YouTube จริงหรือไม่อย่างไร อันนี้คือ ตอบเคลียร์นะอลิสยังไม่ใช่ จบนะดังนั้นเนี่ยที่มีการอัดคลิป เสียงของเจ้าที่ DSI นะที่เป็นการเสียมารยาทเนี่ยอลิสนะผมยืนยันนะครับวันนี้ว่าสิ่งที่รับการยืนยันชัดเจนนะครับว่าการตรวจสอบ วิดีโอของอลิส ที่คอกม้า ยังไม่เสร็จสิ้น เพราะเนื่องจากว่ามีการใช้ IG ถ่ายคลิปคอกม้า แล้วเอาไปลงใน YouTube นะ การตรวจสอบจึงยังตรวจสอบ ไม่ได้ ยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้ 100% ว่า อันนี้ถ่ายจริงหรือไม่อย่างไรนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนนะอันนี้ผมบอกก่อนนะ ไม่ยืนยันนะ แต่เพื่อความเป็นธรรม นะ ภาพในเวลา 21.56 นะครับอย่างไม่เป็นทางการเนี่ย เพื่อความเป็นธรรม ก็เลยเสนอไปว่า เอาละ ควรจะต้อง มี อีกสักสองมหาลัยนะ ตรวจสอบ ก็เลยจะส่งไปให้ มหาลัยอีกสองมหาลัยตรวจสอบนะว่า ในภาพของแตงโมที่ถ่ายคู่กับกระติกเนี่ย ในเวลา 21.56 เนี่ย ยืนยันสองมหาลัยไหมว่าเป็นภาพตัดต่อนะ ก็เลยจะให้ส่งไปอีกสองที่แล้วกัน เพื่อความแฟร์นะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เป็นธรรม ก็จะส่ง ไปให้กับหน่วยงานของรัฐทำการตรวจสอบอีกสองที่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับ ทางดีไอก็มีการขอภาพ ต้นฉบับจาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ มาตรวจสอบให้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการ ให้ความเป็นธรรมกับกติกเขาให้ความเป็นธรรมกับแซนเขา เดี๋ยวจะหาพวกผมเนี่ยไม่แฟร์เนาะ ก็เลย แจ้งให้ทราบว่าขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะครับ ว่าไม่เป็นทางการคือเป็นภาพตัดต่อ แต่เพื่อความแฟร์จะไปตรวจให้อีกสองที่นะ ดังนั้นเนี่ย จะได้ไม่ต้องมาบอกว่าพวกผมไม่ยุติธรรม นะครับ ในส่วนของผบ.ตร.พลเอกกิรัตน์พันเพชรนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องที่ผมมีการร้องตั้งกรรมการสอบวินัยจเรตำรวจแห่งชาตินะครับนะ ก็ไม่มีคำสั่งแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นที่มีการบอกว่าผบ.ตร.ให้ความสนใจคดีน้องแตงโมไม่เป็นความจริงนะต้องบอกก่อนว่าไม่เป็นความจริง และผบ.ตร.ท่านเนี้ย ท่านไม่เคยให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องแตงโมอยู่แล้วนะครับดังนั้นใครที่พูดว่าผบ.ตร.กิรัตน์พันเพชรเนี่ย จะให้ความเป็นธรรมเรื่องน้องแตงโม หรือให้ความสนใจเรื่องน้องแตงโม หรือจะมีการตั้งกรรมการสอบอะไรไม่เป็นความจริงนะครับ อันนี้ผมยืนยันได้นะครับ เพราะว่า เรื่องน้องแตงโมเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องที่เราร้องที่จเรตำรวจแห่งชาติ แล้วก็หน้าห้องของผบ.ตร.พลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชรเนี่ยก็คือพลตำรวจตรีวสันต์นะครับ ซึ่งเราร้องเนี่ยนะด้วยเนี่ยนะครับ อยู่ระหว่างจเรนะครับ ไม่มีการตั้งกรรมการสอบแต่อย่างใดนะต้องบอกก่อนฉะนั้นใครที่มาบอกว่า รับประกันว่าผบ.ตร.กิรัตน์พันเพชรเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมเรื่องน้องแตงโมไม่เป็นความจริงนะอันนี้ผมยืนยันนะครับว่าผมได้ตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วก็ไป ไปที่จเรเนี่ยนะเรื่องนี้ไม่มีการตั้งกรรมการสอบแต่อย่างใดนะเพราะว่าบังเอิญว่าคนที่เกี่ยวข้องเป็นหน้าห้องของผบ.ตร.กิรพันเพชรก็คือพลตำรวจตรีวสันต์ซึ่งเราร้องให้มีการตั้งกรรมการสอบในเรื่องนี้ด้วยนะไม่มีการตั้งกรรมการสอบแต่อย่างใดนะแต่เรื่องส่งไปที่จเรแล้วแต่จเรไม่มีการตั้งกรรมการสอบแต่อย่างใดนะอันนี้ก็ต้องชี้แจงให้ทุกคนทราบนะครับนะ เราขณะนี้เรื่องของแตงโมนะ หลายๆประเด็นเราตัดทิ้งไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ ที่ผมเงียบเนี่ยที่ผมไม่ได้พูดมาหลายสัปดาห์เนี่ยจริงๆผมรู้หมดอยู่แล้วนะรู้หมดตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าผมไม่มีเสียงไง นะอยากจะพูดเรื่องภาพตัดต่อนี่นานแล้วแต่ว่าเราไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ คดีนี้ ผมยืนยันนะครับว่า หลายคนก็บอกว่ามีการดึงเชงหรืออะไรไม่ใช่นะครับ การถ่ายภาพใต้น้ำ เนื่องจากว่ามันมีการถ่ายทั้งลำน้ำเจ้าพระยา เครื่องมือที่มีการปริ้นออกมาเป็น digital file ครับ นะเครื่องมีปัญหาอยู่ระหว่างการซ่อมอยู่ครับ มันเลยยังไม่สามารถที่จะปริ้นออกมาได้ เสร็จสิ้นนะครับอันนี้มันติดที่เครื่องปริ้นนะเนื่องจากว่าเป็น digital file ที่มีการถ่ายทั้งลำน้ำเจ้าพระยาแล้วมันเกิดเครื่องมันเสียขณะนี้ DSI กำลังซ่อมอยู่ อันนี้มันก็เลยยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยภาพตัวนี้ให้ทุกคนดูได้ ในส่วนของอย่างอื่นเนี่ยก็เสร็จสิ้นนะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับในเรื่องของ โทรศัพท์ของคนบนเรือทั้งหมดนะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะ ก็รู้แล้วว่าใครโทรหาใครโทรยังไงอะไรทุกอย่าง ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการ ขั้นตอนต่อไป เร็วนี้ DSI ก็จะมีการไปสอบแอนนา ในเรือนจำไปสอบทนายตั้ม ในเรือนจำผมคิดว่าการสอบทนายตั้มครั้งนี้ สำหรับคนบนเรือเนี่ยน่าจะหนาวนะ เพราะคุณเนี่ยไปกล่าวหาทนายตั้มไปเยอะเลย ไหนจะบอกว่ามีคลิปเสียง ที่อัดอยู่ร้านอาหารตอนที่ไปเจรจาพูดคุยกันสองไปกล่าวหาว่าทนายตั้มเนี่ยไปหลีแฟนของนายปอนะอันนี้ผมบอกเลยว่า <laughs> ผมว่าทนายตั้มเนี่ย เขาจะมีประโยชน์ต่อ คนบนเรือมากเลยนะในคดีเนี่ยซึ่ง DSI จะมีการเข้าไปสอบทนายตั้มกับแอนนานะครับในเร็วนี้ในเรือนจำนะก็ต้องบอกทุกคนนะครับว่า สนุกสนานอะคดีเนี้ยนะ แล้วก็ ยังมีพยานอีกล็อตที่3นะครับที่จะมีการออกมาเรียกพยานล็อตที่3อีกจำนวนมากนะครับที่จะต้องเข้ามาให้ปากคำ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าอำนาจของ DSI มีอำนาจในการเรียกทุกท่านมาให้การนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะอาจารย์เดชาไม่ได้ดูมาตรา 23/1 ที่อาจารย์ประเทศอธิบาย ผมไม่โทษหรอกอาจารย์เดชาเพราะว่าแกไม่ได้แม่นกฎหมายอยู่แล้วแกชอบมั่วนะพอแกชอบมั่วอย่างเงี้ยแกก็เลยไม่ได้ไปดู 23/1 ผมไม่ได้ว่าครับแต่เอา นะด้วยการที่แกอายุมากแล้วแกอาจจะหลงหลงลืมไปบ้างนะก็อย่าไปถือโทษโกรธแกเลยเอาเป็นว่า 23/1 สามารถเรียกใครมาให้ปากคำก็ได้2ถ้าไม่ให้ปากคำแล้วให้การเท็จนะคุณก็มีโทษจำคุก2 ปีนะครับ ส่วนถ้าไม่มาก็มีโทษจำคุก1 ปีปรับไม่เกิน 20,000 นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่าง มีกฎกติกา มีกฎหมายรองรับ ทุกอย่างมีหมดนะครับ ถามว่าทำไมวันนี้ เรื่องมันเงียบ เรื่องไม่ได้เงียบครับ นะ เนื่องจากว่าในขณะนี้พี่ยักษ์นะครับณัฐพล เดชธรรมเนาะ มีคดีที่ทำกับผมทั้งหมด3 คดี ผมบอกก่อน นะพันตำรวจตรีณัฐพลกับพวกเนี่ย ทำคดีร่วมกับผม3 คดี คดีแรกคือคดีหมูเถื่อน นะคดีหมูเถื่อน ก็ขณะนี้เป็นนโยบายของรัฐบาล ที่พี่ยักษ์ณัฐพลเดชธรรมเนี่ย ที่เป็นชุดคดีน้องแตงโมเนี่ย ทำคดีหมูเถื่อนด้วย2คดีโกธรกับพวก12 คน บุกรุกป่าเขาใหญ่ ซึ่งพี่ยักษ์ เป็น ผู้รับผิดชอบในคดีของโกธร เป็นคดีที่2นะ คดีน้องแตงโมเป็นคดีที่3ดังนั้นทั้ง3คดี จึงจะต้องสลับกันไปทำ บางครั้งจะเห็นได้ว่าจะมีการนัดกันยกแผง บางครั้งก็จะเว้นช่วงเพราะว่าบางที